เร็วเร็วมา
จุดจำหน่ายดอกไม้และธูปเทียน
ไม่มีตังค์เอาตังค์อยู่กับพ่อ
ที่มาบ่เธอ
หนูมี
ขี่ม้า
เอาอะไรหนูเลี้ยง ก็เข้าใจพี่เป็นก็กลัวเขาอดไม่ได้ เราก็เข้าใจห้าสิบบาทอยู่ที่พี่อะ
แม่ นี่แหละ
สถานที่ในวัดก็กว้างขวางครับ
เอาลังเกียวไปใส่รถเลยนะ
หึ
เอาลังเกียวไปใส่รถ
ไม่หยอดตู้ปะ
ไปอีกถือกันเองสิเต็ม
อีลินเป็นยังไงเนี่ย
รถแล้วค่ะ
ว่าพวงมาลัยเปลี่ยนดอกไม้พวงมาลัยได้นะคะ
มาย่อง
หึ
มา
มาแท้มาปลอม
มาแพ้เสีย มันก็ยืนแอกขา
เออ อืมเย็นหลับบ่
เออ มันก็บีบ
มาซีเรียอยากขึ้นมาแม่
อ่าครับ
เมื่อกี้เห็นแล้วต้องดู
ชุดไหว้มีธูปกับดอกไม้ชุดละยี่สิบนะคะ
จ้า
ถ้า คะ
ชุดชุดร้อย
อาชุดร้อยคือชุดใหญ่เลยค่ะทั้งไหว้ทั้งขอพรจ้า
ครับ แล้วทำไงบ้างครับหรือตาม
ก็เดี๋ยวรอซุ้มแดงไปนะคะ คุณแยกธูปปักสารไปกงไปมาห้าดอก แล้วก็ฟ้าดินห้าดอกอากงให้เหียสามดอก พร้อมวางดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยคล้องที่กระบองอากง
ครับ
จ้า
ครับครับ
ขอพรได้เลย
อ่าเธอ ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ลงไปเลยด้านนู้นเลยค่ะ ที่มีสี่คู่นะคะ
อ่า ครับแล้วก็ขึ้นไปครับ
หนึ่งสองสามขึ้นด้านบนสี่ห้าหกลงมาข้างล่างจ้ะ
ก็ใช้ทุบอันเดียวกัน
ทูบหนึ่งกันเนี่ยไหว้สามจุดเดี๋ยวห้ากับหกเรามีเปลี่ยนหน้าจุดใหม่ค่ะใช่
อ๋อครับขอบคุณครับ
โยนไปเนาะ ทำวันละยี่สิบ นู่นซุ้มนู่น
ก็นั่นไงนี่นี่เดินไปนี่
เอาไม่ใช่สะพานเหรอ
<laughs> จุดที่หก อืม ย่างย่างได้ไหม
ฉันนึกว่าไปรอดตรงโน้น
บอเป็นยางไว้นี่ล่ะ อ่าเดินหันหน้ามาสิ
ไม่จุดมา
อันนี้ถูก นี่เริ่ม
ข้างล่างสุดท้าย
เสานี่เอออันนั้นอันที่หก เนี่ยนี่ทางเพิ่นสิเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว
อันใหญ่รถอยู่นะ เจ้าหน้าที่
อืม
ส่วนมันก็เย็นแหละ
ก็ล้มเนาะ
ลาด ตอนรับเศรษฐีใหม่คนรวยจ้ะเนี่ยรวยรวยเฮงเฮง
อืม
มันก็ไม่ได้ล้มเลยล่ะมันเพิ่งล้มนี่เด้
อืม สาธุสาธุ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลัง ไหว้จุดที่หนึ่ง ธูปห้าดอก เฮ้ยจุดตะโบกอะ ปะ <laughs>
จะจดประดานแล้วนะครับ
แผนกวางเพลิง
จุดแล้วครับ
อืม อืม
ต้องถอดรองเท้า ห้าดอกตรงเนี้ย
เอาภาพนิ่ง ภาพนิ่ง
ฮะ
ภาพนิ่ง
อะไรนะ
ภาพนิ่ง
ถือว่าเป็นละไปยัง ถูกได้ อ๋อ คุณหมอฟังหิมะ มีต้นนั้นนั่นเอง บอลในนั่นอ่ะ
ลงมาก็ขี่ม้าพร้อม
นี่มึงอ่ะลงมาเห็นที่นอน
จบ
เรียกได้
ห้าจุด
ประมาณแล้วเห็นตัวหนังสือกินอยู่ใส่เมื่อคืนเนี่ยเห็นอยู่ข้างภูเขาที่ขังหมอเขาไง